สวัสดีครับ สวัสดี FC เบิร์ดสุขุสุคนนะครับเนาะ23นะครับ23ขอโทษทีนะครับ จับผิดนะครับ ผมจับตัวเลขผิดจังเลย เนาะ จับให้ผิดเลยพี่น้องเอ๋ย หมดตัวเลยเรา นะครับ หมดตัวหมดใจ โอ้โห ผมจับตัวชนนะครับ จับตัวชนเท่านั้นนะครับ ตัวชน5มี5มี6ตัวชนนะครับ เลข4ไม่เอานะครับ ตัวชน หมดไปทันทีเลยนะครับ เนาะ โอ้โห หมดไปเลยเรา นะ ถ้าผมจับ 04 05 06 40 50 60 ก็ โอเคแล้ว เนาะ แต่นี่ดันไปจับเอา 05 06 15 16 25 26 โอ้ยหมด อ่ะงวดนี้ผมจะตัดพวกนี้ทิ้งเลย ตัดพวกนี้ทิ้งไม่ให้มี นะ จะเอาก็มีแค่นี้นะ นี่ตัวชน หรือไม่ชนก็จะเอาหมด เอา วันนี้นะครับมันจะมี2แนวทางนะครับแนวทาง ที่1นี่นะมาบวกนะ0บวกให้2คงที่นะครับที่จริงแล้วนะ ต้อง4บวก2คงที่นะครับถ้า0บวก2คงที่ได้เลข2เลข3เลข4นะครับ นะ แต่นี้ผมไม่เอาแล้วไม่เอา0บวก2คงที่นะจะเอา4บวก2คงที่เลย นะครับตัดปัญหาไปเนาะ เพราะว่า0ไม่มีค่าเนาะ0ไม่มีค่าสูตรนี้จะไม่เอา นะครับ จะไม่เอา สูตรนี้ นะ ถ้าบวกกันได้นะหลัก10หลักหน่วยจะเป็น5กับ6นะครับ นี่มันไม่ชนกันเลยมันไม่ชนใน2สูตร นะ แต่จะมีแนวทางที่2มาให้ดู ตัวนี้ผมจะเอาตัวนี้มาเป็นหลัก นะครับ เอาตัวนี้มาเป็นหลักเลย นะ นี่ไง นี่ นะครับ บวกกันได้9กับ0นะเพราะว่าเลข4เลข4นี้ตัวแทนมันเลข9นะครับเลข9ตัวแทนเลข4นะ ยังไงก็ต้อง9 9ก็ต้องมานะครับ9มาแน่นอน นะครับ นะ ดูกันนะครับ มาผมจะคำนวณให้ดู เด้อ เอาสูตรนี้ดีกว่าเนาะ สูตรนี้4บวก2คงที่ได้เลข6เลข7เลข8นะครับเลข6เลข8 7 7บวก2คงที่ได้เลข9เลข0อันนี้7บวกไป1แต้มได้เลข8บวกไป1แต้มได้เลข9จะชนไปที่เลข9ยังไงเลข9ก็ต้องมานะครับ นะเพราะว่าเลข4เลข4นี่2ครั้งแล้วนะ เลข4 2ครั้งแล้ว นะครับ นะ ตัวแทนมันก็คือเลข9เลข9ตัวแทนก็คือเลข4ใน2ตัวนี้ จะสลับปรับเปลี่ยนกันไป เอามาผมจะ จับคู่ให้เลยนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะ อันนี้หลัก10เอ้ยหลักหน่วย หลักหน่วยอันนี้หลัก10จะมี95 96 97 98มา ดูกันนะครับ จับคู่ให้ก่อน จะไม่เอาสูตรเก่า สูตรนี้มัน ชนกันที่เลข9นะครับนี่ก็เลข9นะ แต่บวกกันแล้ว5กับ6นะ5กับ6ผมกลัวว่า0ไม่มีค่านะไม่มีค่าอะไรเลยนะถ้าเราไปบวกกัน ก็หมดไปเท่านั้นไม่มีขึ้นมาเลยนะพวกนี้ นะ มา จับคู่ให้ มี9มี6 7 8มี6 7 8 9 0มาจับให้ นะ งวดที่แล้วมาเลข4เลข5เลข6ผมคิดว่าจะเป็นหลักหน่วยนะ ผมคิดว่าจะเป็นหลักหน่วยที่ไหนได้มาเปลี่ยนเป็น หลัก10โอ้เลข4เป็นหลัก10ทีนี้เราต้องเอาเลข6เลข7เลข8มาเป็นหลัก10อ่ะเด่น เอาตัวเด่นให้ก่อน9กับ0 9กับ0ยังไงก็ต้องมานะครับเลข9นะ ผมการันตีให้เลย นะ นี่ จะเด่นไปที่เลข9เท่านั้นนะครับ มาจับให้ เลข9เลข4มา96 97 98 06 07 08 69 96 97 98เอา9 96 97 98 06 07 08นะครับ ถ้าเราจะจับพวกนี้นะจะจับ เอาชุดนี้มาจับก็จะจับให้อ่ะจับให้ เดี๋ยว55 56 57 56 57เดี๋ยวมี5 5 5 5 6เดี๋ยวก่อนเขียนเอาตัวเลขก่อน เอาตัวเลขมาก่อนนะไม่งั้นมันจะงง ผมจะจับให้2แนวทางเลย นะครับ5 6 7 5 6 7แล้วก็5 6จับให้ อันนี้ ชุดกันหรือเปล่ากันจะเยอะนะ เอาประมาณว่า เอาล่างดีกว่า เอาล่างให้ ล่าง55 56แล้วก็57 55 56 57 65 66แล้วก็67 ล่างนะครับ2ตัวล่าง มา เน้นจะเน้นให้ มีเท่านี้มี4ชุด นะครับมีแค่4ชุดเท่านั้นนะครับ ล่างมี2ชุด ที่เน้นให้นะครับ ก็มีเท่านี้นะครับเลข2เหรอ เลข2เลข3เลข4เลข2เลข3เลข4ถ้าจะจับให้มันจะเยอะนะเอาแค่นี้แหละ นะ ถ้าใครชอบสูตรนี้ก็จัดไป เดี๋ยว ผมจับให้นิดหนึ่ง ก็จะมี5กับ6เนาะ5 2 5 3 5 4 6 2 6 3 6 4อ่ะ นี่ก็6ชุดนะถ้าใครชอบก็จัดไปนะไม่ชอบก็มองผ่านนะถ้าใครไม่เล่นก็ไม่ว่า แต่ผมจับให้ในสูตรนี้ เนาะในสูตรที่ผมไม่ชอบเลข0นะมาบวกกันแล้วมันไม่ค่อยเข้านะ มันไม่ค่อยเข้ามานะครับ0บวก2คงที่นะไม่ค่อยเข้ามานะครับ นะเห็นทีเราต้องมาเอา4บวก2คงที่ประมาณนั้นนะครับ นะ แต่ผมจับให้ถ้าใครชอบก็เอาไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าโอ้ทำไม มันเยอะจังมันอะไรประมาณนั้นเนาะ ไม่ต้องว่านะมันเยอะนะไม่ต้องว่านะเพราะว่าผมจับให้ เป็นแนวทางเฉยๆ นะ ในสูตรนี้ในสูตรที่มีเลข2มันมาบวกให้2คงที่มันไม่ค่อยจะมาพวกนี้ไม่ค่อยจะมาที่ผ่านมาผมก็บวกอย่างนี้นะบวก ถ้ามีเลข0ข้างหน้านะผมก็มาบวกให้ เลข4นะเอาเลข4มาเลยนะครับ นะ ก็อย่างที่งวดมันออกที่อะไรนะมันออก ไหนนะ ที่มันออก เดี๋ยวเด้อ มันออกตัวไหนบ้างเนาะ มันออก30ช่วงนั้นมันออก30นะมันออกที่ นี่ไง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  ถ้าเรามาบวกกันนะ นี่ไง เด้อ เอาประมาณว่า 2 8 9 1 3 0นะครับ ถ้าบวกนะบวกหลักหน่วยมันจะออกมาตรงนี้เลย 2 2 บวก 3 ได้ 5 ได้ 6 ได้ 7 มาออกที่ 37 นะครับ มาออกที่ 37 เลย นะครับ นะ 1 2 ได้ 3 มาที่ 37 นะครับ แล้วตัวนี้ แล้วงวดนี้เนาะงวดนี้ก็ประมาณนี้นะ ก็ประมาณว่า 108 09 ได้ 1 นะ ถ้า มาคำนวณให้เต็มเลยก็มีเลข 1 มาด้วย 16 17 18 นะครับ แต่นี่ผมเลือกเอา เพราะว่าเลข 9 มันชนกันเยอะ นะมันชนกันเยอะเลข 9 ก็จะมีเท่านี้แหละ นะ มันชนกันเยอะ นะครับ90นะ90อ่ะก็มีแค่นี้ เนาะ ถ้าใครชอบพวกนี้ก็จัดไปนะครับ6353นะโอเคนะครับขอบคุณครับ